วันนี้มากินข้าวค่ะ มามามาจ้า เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวกับแม่น้องกันนะคะ น้องกันก็หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย นี่ค่ะ มีส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บๆเลยค่ะ ตำเองนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แต่ไม่ได้ใส่ปูนะคะ แม่น้องกันไม่ชอบกินปู ปูเค็มไม่ชอบ นี่ค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายใหญ่ แล้วก็มีผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราร้อนๆเลยค่ะ กะเพราเครื่องในหมูนะคะ ไอ้เครื่องในไก่ค่ะ แล้วก็มีกุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยแม่น้องกันนำมาคั่ว อืมเลย อืม อร่อย ลองชิมส้มตำ ตำแซ่บๆ กับข้าว ข้าวสวยนะคะ ผัดกะเพราเพิ่งเสร็จ กะเพราเครื่องในไก่ ร้อนๆเลยค่ะ ผัดเอง ใส่ใบยี่หร่านะคะ ใส่ใบยี่หร่ามันจะหอม ยี่หร่าอร่อยนะ มามามาจ้า เรามากินกันเลย ค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องกันนะคะ แม่น้องกันหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยค่ะ ขายของค่ะ เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลย มานะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมช่องดอกรัก channel นะคะ แม่น้องกันหายหน้าหายตาไปเลย นี่ค่ะ กินข้าว ข้าวสวยนะคะวันนี้ มีส้มตำ ส้มตำยั่วๆจ้ะ เนี่ย น่ากินไหมคะ มามามาจ้ะ เช้าขายดีมากๆเลยเมื่อเช้า หมดเกลี้ยงเลย เสาร์อาทิตย์ เข้าบ้านไวหน่อย ได้ทำกับข้าวกิน ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งอะค่ะ ออกไปหกโมงเมื่อเช้า หกโมงเช้าออก ฝนตกแรงมากเลยเมื่อเช้า คิดว่าจะไม่ได้ออกเลยตกทั้งคืน ดีมันยังหยุดให้ นะคะ มาค่ะ กินกับแม่น้องกันนะคะ อืม เราหลังมันปีว่ามันเป็นผ้าห่มนะคะ ตากผ้าห่มไว้ ฝนตก ซักแล้วมันไม่แห้ง ไม่มีแดด ตกไม่หยุดเลย นกฝา กุ้งฝอย อืม ผัก สลัด ปัดแก้ว มีกระถินด้วย แบบข้างบ้าน เขาไม่กิน เขาก็ปลูกไว้ แม่น้องกันไม่ได้ขายของยี่สิบกว่าวัน มันจะขายได้สามวัน หยุดค่ะ ที่ตลาดเอาคนติดเยอะ ติดโควิดกันเยอะ ไม่กล้าไปขาย ทุกวันจันทร์ต้องไปล้างตลาดนะคะ ต้องช่วยกันล้าง แม่ค้าล้างกัน แม่น้องกันเลยไม่ว่าง ไม่ค่อยได้ทำคลิป ใส่เสื้อพี่สาวแล้วนะคะ มานะคะ พี่สาวเรา กินส้มตำด้วยกันนะจ๊ะ นี่ก็เลี้ยงลูกอยู่นั่นแหละ ขายดีมากเลยเมื่อเช้า ลูกค้าไม่ได้กินหลายวัน ซื้อเป็นถ้วยอย่างนี้เอาค่ะ ซื้อมาหุงแล้วกินไม่หมด ลูกเขาไม่ค่อยกินเขาไม่ค่อยกินข้าวเขากินแต่ขนม ใช้มือหยิบนะคะ จะได้แซ่บ กุ้งฝอยซื้อมาห้าสิบบาท อะไร โหระพา ผัก กินคนเดียวลูกก็ไม่อยู่ ยังร้อน ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ คลิปนี้ไม่ได้เจอกันหลายวันขอยาวหน่อยนะคะ มาจ้ะ แซ่บเวอร์ มานะจ๊ะ นี่จ้ะ ตัวเล็กมาลอง หลานมันร้อง ร้องจะไปกับปู่ มัดผม สองข้างเลยวันนี้รีบ ฝนตกเมื่อเช้ารีบ เป็นพจมาน คนเดียวก็อร่อย เคี้ยวเยอะเกิน ปวดฟัน ร้อง ร้องตามตลอด ใครไปไหนก็ร้องตาม สองขวบ ครับ แซ่บแซ่บ อืม หมด เอาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ